สวัสดีครับ ผมกดเมืองน้ำดำครับ เมื่อนี้มาจับนกครับ ทรงอำเภอเมืองครับ จังหวัดมุกดาหารครับเมื่อนี้ เดี๋ยวเตรียมกล้องก่อนครับ กล้องนี้ครับ <coughs> ประมาณ เย็นๆครับ ตอนเย็นครับ นี่ครับตำบล ตำบลกุดแขอำเภออำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ นี่แหละครับตรงปากทางบ้านกุดแขครับ เป็นนกเขาแขกสองคู่ครับ เป็นนกเขาแขกสองคู่อ่าที่อยู่บนค้อนนี่เป็นตัวผู้ทั้งสองครับ ส่วนอยู่ล่างสองตัวเป็นตัวเมียครับ ไปสองคู่ครับ คู่ละสามร้อยบาทครับ เป็นหกร้อยครับอยู่ในนี้ รวมทรงอีก รวมทรงอีก สามร้อยครับ มุกดาหารเป็นเก้าร้อยครับรวมทรงนี่สองคู่ครับ แล้วที่เหลือที่เหลือเป็นคู่อยู่ก็เหลืออยู่คู่นี่ครับนี่ เพราะผมให้เพื่อนเลือกอยู่สามคู่ สามคู่อ่าเพื่อนก็เลือกไปสองคู่นี่ครับ ก็เลยเหลืออยู่คู่นี้คู่หนึ่ง ส่วนมีสองคู่อีกอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ขาวครับ แต่ว่ายังหน่อยอยู่ครับนี่ คู่นี้ยังหน่อยอยู่บ่กล้าส่งครับ เดี๋ยวส่งไปก็ ย่านไปตายอยู่ในกล่องครับ ผมรอให้ใหญ่อีกก่อนครับขาวล้วนตาแดงครับ ส่วนนี้เป็น อันนี้ก็เป็นกรงร่วมคือเก่าครับ ร่วมส่วนซุ่มนี่คือเป็นลูกโทนครับ ลูกโทนก็มีแล้วก็ เป็นนกน้อยอยู่สองคู่ครับ นกน้อยอยู่สองคู่ มีสีโอวัลตินมีตัวนี้ครับกับตัวนั้นคู่กันครับ อันใดโอวัลติน แล้วก็เป็นสีขาวครับ นี่คู่หนึ่ง นี่ครับตัวนี้ กับตัวบน โอวัลตินตัวบน เป็นคู่กันครับ มีอยู่นี่สองคู่ครับ ส่วนที่เหลือเป็นลูกโทนครับ ลูกโทนก็มีจับ จับส่งไปน้ำแน่ก็มีครับร้อยเอ็ดก็มีหยังก็มีครับ ตอนนี้ท่าน เอฟ ซี ที่ต้องการเป็นคู่ก็อายุยังน้อยอยู่เด้อครับ ผมจะเหลืออยู่สี่คู่ แต่ว่ายังน้อยอยู่ ส่วนขาวขาวนี่เป็นโทนเป็นลูกโทนครับ แต่ถ้าเบิ่งตามสภาพก็คือนี่น่าจะเป็นตัวเมียครับขาวนี่ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้ครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับถ้าชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้สวัสดีครับ